พอพอเว้ามาจากสองตัวเด้อตัวถือกับตัวผิดนะ
วันที่สิบหกกันนังมามันจังเอากันนังมา
อืม
ถ้าเอาวันที่สิบหกกันนังบอกว่า อืม
อืมถ้าเอาวันที่สิบหก
วันที่สิบหกอืมลูกหลานจะได้โชคได้ลาภจะได้ทางท้าวเวสสุวรรณไปน้ำกันร่วมบุญไปน้ำกันแล้วลูกเด้อ
ค่ะ ค่ะพอ
ทางแดนสวรรค์แดนนรกอืม ให้ลูกให้หลานได้สืบสานต่อไป ถามว่าถือเท็จจริงแล้วว่าพอท้าวเวสสุวรรณไปงั้นถือว่าแบบ เพิ่นกับประท่านพ่อให้รู้ได้ล่ะอืม
โอ้ ไอไออันนี้ขอกันได้บ่
มือวันที่สิบหกอืมอีนางสมพร อีนางสมพรว่าวันที่สิบหกหลังวันที่สิบหกแล้วถึงมีถกมือ ถึงได้เฮ็ดต้นการรับพึกได้เฮ็ดอืม การรับพึกร่วมใจร่วมชาติ
ค่ะ
อืม ถึงได้มือเจ้าดอกมือต้นมาเจ้าดอกอืม
ค่ะพ่อ
บางเสียเอกก็คือได้อยู่ อันเสียยิ้มก็คือได้อยู่
โอ้สาธุปู่สาธุ
อีนางหนักน้อยก็คือได้อยู่อืมอีนางสมพรแห่งได้นะอืม
โอ้พอ
อีนางนกแก้วแอมแปะไปได้อยู่อืม
พอ พอไอ้ว่าได้หลายนี่มันวิ่นมาหลายรอบแล้วเด้
ก็ได้หลายคือว่าเออได้มีหลายอืมก็ได้
อืม
ใจเขาหลายนั่นแหละมันมีหลายหลายนี่
เว้าแนวนี้สิได้มาหาอีกบ่น้อ
โอ้
บางเทื่อบางที่มันก็ได้หลายได้ช้าได้เสียหนาได้หลาย
คำว่าได้หลายนี่พยายามนะจ้าว่าสั่นว่าเอ้ยแลนว่าสั่น
ก็คือให้มีสติสตังค์ในสัตตัว
อืม
ก่อนที่สตาร์ทอืมขอให้มีสติมันค่อยจะมีสตังค์หูจักบ่
พอ อันนี้ ไอ้ เขาอันนั้นมาอยู่แต่ว่าลูกนั่นบ่พร้อมเอาเอานั่นมา
เออ อืมอืม
ขายขายมาก่อน
เท่าไหร่
มันมันมีหลายคนสองสองร้อยคนหนึ่ง
เออ
เอาเอาแลกนะแลก
นู่นน่ะแลกจานนู้นน่ะ
พอ
ว่าจังไหน
เอาแลกแลกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพอกำลังบ่ได้เตรียมพร้อม
อืม เป็นหยังคือบ่เตรียมพร้อมมาตั้งแต่เมื่อวาน
มันลืมพอมันลืม
ลืมเฮ็ดหยังบ่ใช่ใจ เขียนแต่เลย
ใส่ใจ พอ
เออเขียนอยู่เบิดคืนพอแม่นอีหลี
บ่มีหาเวลากดเงิน
เออ
พอ
ว่าซั่น
นอนอยู่กับตื่นมาเขียนพอ
ไอไอลุงทิพย์เอาพอเอาลุงทิพย์เด้อ
อืม
ลุงทิพย์แล้วก็มีอีกคนหนึ่งพวงมาลัยเก้าพวงกะ
พวงมาลัยเจ้าเอ้ยพวงมาลัยเก้าพวงว่ะ
ค่ะ พอ เอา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 ติดไว้กับลูกเพราะว่าพ่อจะไปธุระลูกก็เฮ็ดบ่ทันแต่ว่าให้ให้ก็ให้ก็ให้มันอยู่กับลูกเด้อพอเด้อแล้วก็เราสี่สิบนี่
ยังไม่ได้เลย เออเอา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  เออมาขอบมากาวแล้วเอาว่าเป็นหยังว่าเป็นหยังอืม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 
เรา ไอ้อย่างนะสี่สิบจัดกวดหนึ่งนี่เขาฝากมาเรียบร้อยแล้ว
โอเคได้แล้วได้รับแล้วเออมาบอกมากาวอ่ะเนาะเอาเอา
จ้าจ้าได้แล้วได้รับแล้ว ค่ะ แล้วก็ลุงทิพย์มันเป็นยังไงพอมันสิตายหรือมันสิรอดอีลุงทิพย์อีอีฮัลโหลน่ะอีฮัลโหลให้สมพรน่ะ
อืม ลุงคือมือหาคือ ลุงคือมือหาคือตายก็หายใจไว้รู้หรอกอืม
เนอะโอ้
ไปตาบ่รอดแต่ว่าหางรอดนะ
เดี๋ยว
ถามว่างวดนี้คือรอดบ่ว่าสั่ง
เพราะ
มาขึ้นหนัก
มันคือยากสิพ่อ
นะ
อืม นกแก้วเหรอพ่อเอาถามอันเดียวกันไปมันแล้วซะพ่อฟ้าว
เพิ่งนกแก้วว่ะ
อืม
มันถือรอดบ่ว่ะคือ
ค่ะ
ก็รอดรู้ดีว่ะ
ก็รอดอยู่
ถ้าบ่รอดสิชี้ว่าหอดคือคือ
โอ้ แล้ว
บ่เห็นตายจักคน
โอ
เบิ่ง้แล้วบ่ตายจักคน
อ่ะ อันนี้จานนี้นกแก้ว
อ่ะพ่อนี่เอาจานนกแก้วที่เบิ้งต่างหากอีกเด้เออ
จักถือเบิ่งหยังกะดอกกะเบียเห็นอยู่คู่มือคู่เว้นจ้าถึงว่าเบิ่งกัน ว่าไข่ว่าป่วยว่าเป็นหยังยังสิให้พ่อเบิ่งอยู่
บ่ต้องเฮ็ดหยังดอกท่าขับรถมาหาแต่พ่อนี่ล่ะ
เออก็เห็นอยู่เนาะจักถือเบิ่งหยังกะดอกกะเบีย
นี่
ถามว่าสิได้โชคได้ลาภบ่ก็ได้ห้ามันถือกันห้ามันบ่ถือมันก็บ่ได้
บอกว่าอย่าถาม
มันเป็นจังซี่ได้
บอกว่าอย่าถามเป็นจังไดเอาหกไปทิ่มเป็นจังไดตายดับแนวบ่
เอาหกไปคืมกับไปคืมตัวว่ามันใจตัวเองมันก็ระวังหกบ่เห็นไปยิ้ม
ครับ
ขี่รถยิ้มไปได้ไหมพ่อก็ยังว่าอยู่นะปิดท้ายรายการทำไมไม่พากันพิจารณาชองดูล่ะ
ทายถูกบ่
อืม
บางเทื่อบางที่มันก็บ่ได้ตรงไปนะ
พอมันง่ายสิตายสิโทรไปหาอีนางสมพรดอก หมายเลขโทรศัพท์ล่ะเก้าสามสี่นึกก็บ่ได้ผู้ใดก็คุ้มแต่ว่าโทรหานางสมพรไปผัดว่าเนาะพอเนาะโอ้
มันนึกบ่ได้ว่ะ
นึกบ่ได้
ออกแล้วผมว่าจังหกจัก
จ้ะ
เออนั่งนกแก้วถือได้น้ำเขารู้แล้วว่าคือคือหกถามเบาอื้อพอได้ว่าบ่ได้บ่ถือว่าถือบ่ได้ดอกจะถือเด้อเออบ่ต้องถือดอกอืมเท่งเอา
ทายถูกบ่
เพราะว่าถือว่าได้ว่ามีเงิน
ทายถูกบ่
พักแน่เนาะ
ทายถูกบ่ทายไป
ถ้ามันถือว่าได้มันบ่มีเงินเท่งเอาได้อยู่ว่า
มีการ ยิ้มเอ้ยยิ้มอีกเถอะพอ
ดวงนี้
พอ
ดวงดีร้ายดวงร้ายเสีย หักแม่เราดื่มเออดื่ม
พอ
ครับปู่
อันนี้ของคุณชาติชายถวายน้ำแต่ที่นี่พวงมาลัยลูกเป็นคนติดพอเองเพิ่นฝากดอกไม้มาเรียบร้อยแต่พอเฝ้าเฝ้าเฝ้า
อืม เอออีร่างของพ่อมันเปิดจังทางแล้วมันขี่ลงขี่ลืม
บอเห็นพอเฝ้าจะไปเที่ยวเนาะลูกก็
บ่ได้เป้าไปใช้ดอกมันไปน้ำอีร่างของพ่อน่ะลงหน้าลงหลัง
พอเอาเอาเอาให้ให้ให้ลูกติดแทนเพิ่นไว้ลูกจำไว้เด้อพอเด้อ
เออตีกะตีตีแล้วก็เอามาปลูกข้าง
ค่ะค่ะค่ะพอ
นะ หายไม่โฉกไม่หลับไม่โฉกไม่หวานชาติชายถวายน้ำแม่นบ่
ค่ะค่ะแม่นพอ
แต่งวดนี้ถวายปัจจัยแล้วก็ถวายพวงมาลัยเก้าพวงนะพ่อนะเออขอคารวะเอาให้ลูกหลานอยู่ดีไม่แห้งแล้วลูกเด้อ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่าน้ำมันเขาก็ซอยเด้น่ะพอ
จะเริ่มจะเริ่มเออเขาคอยมาตลอดนั่นแหละ
ค่ะค่ะ
อืมถ้าชายถวายน้ำคนมีน้ำใจเงินกำลังไหลเข่าได้บ่เป็นธรรมดา
เออเขาลังไหลเขาอีกทางหนึ่งอีกทางหนึ่งบ่คือพอเอ้ย
อืม ยังไม่ถึงเวลา
ลังไม่ถึงเวลาอันนี้ขายถูกบ่น่ะพอ
ค่ายบอก
ถูกบ่
เอาจังคือว่าต้องถามเรื่องค่าย
อืม
อืม
ฝากเงินไปให้แล้วเด้อ
ค่ะค่ะพอ
ถ้าชายถวายน้ำเพราะว่าถึงถวายหลายคือว่าไรจะคือ อืมเอาเงินทอนไปให้ค่าค่าจักสิบห้าบาทเลยเด้อ
ค่ะพอ
เด้อ
ค่ะ
เพราะว่ามันคือเป็นชีวิตมงคลมันบ่
ค่ะค่ะ
อืมพวงมาลัยเก่าอืม
พวงมาลัยเก่า
อืม
ค่ะพอ
เพราะว่ายังค่ากันอยู่เก่าเนาะ
ค่ะพากันอยู่เก่า
เอาจังคือเออของชาติไทยพวงมาลัยเก่าฝากเงินไปสิบห้าบาทเด้อ
ค่ะพอ
เป็นเงินทอนครับปะ
ค่ะค่ะ
ให้เงินทอนเด้อ
ค่ะค่ะพอพอ
ฝากบอกเด้ออย่าลืมเด้ออืม
ค่ะค่ะค่ะจะไปฝากจะไปบอก
แต่พวงมาลัยยังติดอยู่เก้านะ
ค่ะค่ะ
เก้านะอย่าลืมแล้วก็สิบห้าบาท
ค่ะค่ะ ค่ะพอ
โอเคเนาะ
ค่ะโอเคโอเคพอ
เข้าใจ
ค่ะเข้าใจเบิดมือนี่แจ้งขนาดเลยว้าวแจ้งคัก
อืม แจ้งคักวะอืม อืม
ขึ้นรถไปลืมซ้ำ
อืม
พอแจ้งคักราคาขายสมพรเก้าสิบห้าไปทิมอีกแล้ว
อืม โอ้
รถบักคุณ
ยังบ่เข้าใจอยู่ยังว่าพวงมาได้เก่าพวง
รถบักคุณคือ พวงมาลัยเก้าพวงเงินสิบห้าบาท
อืม
รถบักขุนทึงแน่อันนั้นอีนางสมพรแน่
ก็แล้วแต่แบบสมพรเอ้ยสมพรเอ้ยก็แล้วแต่แบบสมพรเอ้ย
โอ้ยจะเอาไปทิมทางไหนโอ้ยมุนมุน
ศูนย์เหรอเด้บาด
อืม
ปีแหลกเบิดแล้วพอมันจะเอาถือกติ
เออ ให้มันมุนอุ้ยปุ้ยนั่นละอืม
เอาพอ พอกินน้ำบักพร้าวแก้
แต่ว่าแต่ว่าหลานท้ายบุญพ่อนั่นน่ะเขาเข้าใจเมื่อบ่เข้าใจแต่อีนั่งสมพรผู้เดียวปึกก็มึง
เด้อ โอ้ย พอกินน้ำบักพร้าวขอโทษซะ
เอาเจ้าที่ชาเจ้าเป็นหัวหน้าห้องเข้าไป
โอ้บ่เป็นแล้วเศร้าแล้ว
เออเปลี่ยนผู้อื่นเป็นให้ชาติชายเป็นเข้าไป
โอ้ให้ชาติใช้เป็นเนาะค่ะค่ะ
เออนั่งสมพรพอเป็นชาเท่าเท่าเท่าปึกละ
อืม เปิดให้ให้คุณชาติใช้เป็นเลย
โอ้ยขอสอบกับว่าพานั่นอยากเป็นหัวหน้าเขางูงูป่าป่านั่นนะ
เออ
บวกลบขึ้นหายังบ่ถือได้เลย
จ้าจ้าพ่อ
ว่าถือได้
เออให้คุณชาติใช้เป็นเนาะ
ให้เขาเป็นซะอืมเท่าอืม
ค่ะค่ะ เศร้าเศร้า
งวดถึงมาจะไปเชียร์อีนางสมพรเด้อเปลี่ยนหัวหน้าห้องใหม่ล่ะ
อืม เปลี่ยนหัวหน้าห้องมา
เออให้ชาติชายถวายน้ำซะ
พอพอเฮียซะ
มันบ่เฮียหรอกมันบ่หกหรอกอืมจะชอบไหมถอดคักแน่อีหลี
เออ
คือกินกระด้างมันเฮียมันหกว่ะ
เออให้ใจดีๆซะพอเอ้ยฉันน้ำบักพร้าวแล้วใจดีๆอย่าเครียดนางสมพรนะพอนางสมพรก็เว้าหยอกพ่อเล่นไปสละ
เออ
ยามใดพ่อก็จะถีบเข่าหัวทิ่มดอกมันง่ายจริงตัว
ก็บอกแล้วนะ
ค่ะ
อืมไอ้นั่งเขาพ่อพ่อก็หายเราละ
ค่ะ
อืมเพราะว่าอืมพ่อหายตื้อก็หามันมีรางวัลมีรางวัลใหญ่
มีรางวัล
มีรางวัลใหญ่
จ้ะ
มีรางวัลไงคือเอาแค่นี้ละโจ๊กข่าว
ค่ะ
นะ
ปู่โทรหมดเลยปู่
แม่ยังอีก
แก้บนปู่
อืม
ครับกับหัวหมูสองหัวกับพวงมาลัยเก้าพวงครับปู่
โอ้ รับปากแล้วเนาะ
ครับผม
โอเค
ครับได้
หัวหมูบอก
ครับได้ไปต่างประเทศแล้วครับปู่
หัวหมูสองหัวบอกอืม
ครับผม
อืมอ่ะ หามือโขกมือหลับมือโขกมือหมาแล้วลูกแล้วพอรับหายแล้วเอาเอาเอาจะเริ่มจะเริ่ม
พอมื้อนี้เครื่องบินเป็นไดมื้อนี้เครื่องบิน
เครื่องบินยังอีกแล้วเนี่ย
เครื่องบินเขากำลังสิเดินทางเนี่ยตอนนี้เขาตกเครื่องกันบ่มื้อนี้
ผู้ตกกระตก
ผู้ตกก็ตกมันไปบ่เบิดติพ่อ
ผู้ใดก็ได้
เออผู้ใดก็ได้เออจ้ะพ่อ
แล้วแต่บุญไผมันแข่งกันว่ามือใดแข่งกันว่ามือ
อีอีนกแก้วสิตกบ่
พอ
นาง
พออย่าเอาลำใหญ่หลายเด้อมันวิน เอาเอาเอาน้อยๆเถอะลำใหญ่อย่าไปจองไว้มันวิน
<laughs>
ขึ้นไปเลี้ยงกันนั่งโต๊ะเรียบร้อยโต๊ะโต๊ะ
มันใจเต็มที่เนาะ
เออโต๊ะโต๊ะ
คือไปเขาไรเราหมด
โอ้กระไดโยกเลย ละคน
บอกว่ามาคือเราดื่มมาคือเราดื่มเขาเปลี่ยนขั้น
โอ้ยขี่บ่ทันแล้ว มันลงทุนเบิดแล้วเนาะมันซื้อตั๋วจองตั๋วเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ยังว่าเขาเปลี่ยนฉับพลันเนาะ
เขาเปลี่ยนฉับพลัน
มันคืนบ่ได้ล่ะพอมันไปอาลาดสิไปเอา
คือบ่ไรนั่นละก็เลยเรียบร้อยเลย
เอาไปเติมอีกมันก็เติมบ่ทันหมดเวลาว่าซั่นว่าปิดประตูลัดโลด
ได้ตายเองเถอะ
โอ้บ่ตายดอกพ่อยังฟื้นอยู่ <laughs>
เออ
พ่อเวียกหลายเด้เดี๋ยวนี้เวียกพ่อน่ะโอ
โอ้ยมัน้หลายอย่างหลายอย่างจะถือเอื้อนไปใช้แดงเท้าเถินคนเลยจะเสียวอีหยังมืออุ่ยอุ่ยอยู่
กำลังสิไปชุมพรเพิ่นเอิ้นติ
เบิ้งโตนี่แล้วก็พ่อมองนี่แล้วพ่อเอออันนี้กับแม่นะพ่อโอ้
เออ
ยจะถือทับเลยท่านมาท่านมันคืองานกระทอกกระเรียกเถอะงานราชการรุ่นว่าเป็นทางแล้วคำว่ามันพอหนึ่งว่าท่าน
บ่ทันเด้พ่อ
ตามพึ่งตามพึ่ง
อืม
ทำงานหนักเนาะ
ทำงานหนักโอ้
เหมือนไปบ้าน
เบิดแล้วเบิดแล้วพ่อเบิดแล้วเบิดแล้วโอ้ใส่ละนั่นนั่นน่ะพ่อพวงมาลัยน่ะ
พวงมาลัยพวงมาลัยเท่านั้นให้ปู่ พวงมาลัย
เออเอาเขามาก็ว่าเขามาเฉยไปงานเอา
<laughs>
พวงมาลัยนะพ่อเนาะแบบเขียเออว่าเออเพิ่นฝากมาเด้อพอเด้อแก่บ้าแก่ผม
ครับผม เพิ่นได้ไปแล้วครับ
ได้เบ้าอีพ่อได้ว่าค่ะอืมนะทำเร็จนะลูกเนาะ
ครับปู่
ทำเร็จคือที่นาพอรับให้เราเริ่มจะเริ่มจะเริ่มแล้วลูกเด้อว่าเป็นหยังแบบมึงจะถือรำถือรวยมึงจะถือถูกหวยได้เรื่อง
ครับสาธุสาธุสาธุ
เอา เอาเอาไว้
พอจุกให้จักอันแหน่เอาอยากได้หลายๆ
อีหยังอีก
เอาจุกให้ลูกจักอันแหน่
ยก
คือไปเชียงวันที่สิบหก
จ้า
เอาไปหามั่งเลยจะไปกินเด้อเอาไปโซ่
สิจุดพ่อสิจุดอยู่ตรงนี้ล่ะมันจะได้พร้อมเพรียงกันขึ้นไปทางนั้น
เอาไว้ที่สิบหกได้
ค่ะก็รู้รู้รู้พ่อรู้
คือจุดกระจุดกระจุดทูบเก้าดอก
ค่ะค่ะพ่อ
จุดทูบเก้าดอกแล้วก็บอกเขาว่าสิบห้าว่าขักบ้างไงไอ้เรื่องเขาพ่อนี่หลอกหลอกแหลกแหลก
เอาไผมันจะ คือเหรอพ่อมันมีอยู่ผู้เดียวอีนางสมพรเนี่ย
เออมันไม่วิ่งตัวเดียวนั่นเราเอายากก็มู
เออมันมี
ปู่
เออ
ปู่
อืม
บ่ลำส่งท้ายให้แม่สมพรจักหน่อยบ่บ่อดนอนจักหน่อยบ่
ต้องถ่ายให้หนังบ่ได้เป็นหนังถึงมาทงถ่ายให้หนัง
ปีใหม่โอ้ปีสงกรานต์เนาะปู่เนาะ
เอ้ยว่าเกี่ยวกันสงกรานต์บ้านเราสงกรานต์บ้านเรามือนี่วันเราของเราทุกคน
เหมือนนะ
เนี่ย ม่วนบ่
ม่วนปู่
พอ
ม่วนดิ
พอเที่ยวหน้าถ้ามีโชคมีหมานสิเอาหมอนวดมานวดให้พ่ออีกเด้อ
เอามาเลย
งวดนี้ดึงมาแล้วเขาบ่มานะ
เอาจังคือวันคือคือเกิดนั่งเขาพ่อนมาบ่
มามาพ่อ
เอาที่แปดเข้าไป
อ่าก็มามาวันที่สิบแปดสิ
ไป
ที่แปด
พ่อ
อีกแล้ว
ไปอีกแล้วตัว
จ้าจ้า
ไปอีกแล้วโอ
อีก
เอาที่แป้ดเข้าไป
ย ไปอีกแล้ว
ที่เจ็ดมันบ่ทันมันจ่อพ่อเนาะ
หญิงเลย
ค่ะ
เออ
บ่
เอาที่แปดเข้าไปของพ่อ
ค่ะเอาที่แปด
ที่แปด
ที่แปด
เอาจังคือสัญญากัน
ว่า
ที่แปดต้องมาหรือที่แปดต้องมาจ้ะ
ที่แปดต้องมา
อืม
ตกลงบ่
ตกลงตกลงไปสละพ่อ
สมพรปวดหัวอีกแล้ว
ตกลงนี่ที่แปดต้องมานะ
จ้ะ
บ่มาบ่ได้นะ
บ่เกี่ยวอีหยังกันวันที่นี่ให้ให้สมพรนั่งรถมาแม่นบ่พอบ่เกี่ยวอีหยังทั้งสิ้นน่ะ
ที่แปดนี่ต้องมานะ
ค่ะ
ต้องมา
มีมีความหมายแม่นบ่ปู่นี่
ต้องมาเอาบ่มามาถือกันบ่มามาถือได้
โอ้ยตายแล้วกองกันเอเร่แล้วพ่อเอ้ย
ว่าที่ให้มาที่เกิดบ่ทันที่หกกับมือเลยออก
พศสองพันห้าร้อยแปดเด้ปู่ไปไสบัดนี้
ที่แปดเริ่มมาแล้ว
สิบแปดมา
อืม
มากับไผละพอ
อืม
มากับไผ
ที่แปดว่ะ
จ้า
มันคือถึงมาหลายเถอะที่แปดมาหลายคนอยู่นะ
ผู้ใดสิขับรถให้
กับผู้เขาเป็นโชเฟอร์มาว่ะผู้เขาขับอะไร
โอ้
ที่แปดหนึ่งให้อีนางสมพรมานะ
อืม วันที่สิบหกมาบ่ได้ติปู่
บ่ได้
มื้อเลขออก
บ่ได้ที่หกมาบ่ได้ที่เจ็ดบ่มาละเอาที่แปดเข้าไป
อืม
ฟันธงบ่
หืมฟันธงเลย
โอ้
แค่นี้จบข่าว
จบข่าว
เนาะ
อ่าปู่ตาฟันธง
ที่ข้างรำได้
ค่ะค่ะพ่อ
วันที่สิบแปดมาเลย
เศร้าสอบ
มาเลย
บักเสียเกลือนก็จะไปเฮ็ดจังไรเสียเกลือนไปเฮ็ดจังไรจะไปพกปืนไปช่วงบอกพกบอกเดียวก็ได้นะปืนนะปืนเนาะอ้าวท่านนี้ได้
อืม
เอ้า
เออมีโชคมีลาภมีโชคมีมาหายเงินไหลน่องหายทองไหลมาเออคือบอกเขาตรงๆกับว่าบอกนั่นคือไปว่าปืนท้องบอกปืนบอกเดียวคักๆนี่นะตั้งบอกคือคือ
อืม ปืนบอกเดียวติปู่
เออ
นะเราถึงไม่แห้งเดินทางปลอดภัยแล้ว
สาธุสาธุ
พอ
เบิ่งลูก
ลูกเด้อ
พอมันพึ่งมันพึ่งมันพึ่งบอกเดียวไป
ในเด้ อ
ยังบ่ทันหายใจเลยมันพึ่งบอกเดียวไปมันสิมาอีกติ
อีนั่งก็ตามเขาบอกแต่งั้นว่าทิพแปดมา
เออโอ้โอ้สาธุ
จ้า
ไปจุดธูปบัดนี้